ทายกันรัวๆดาราชายร่วมขบวนการ Forex ทรี ดี จากเช่าพระเงินผ่อนสองปีมีบ้านหลังละห้าสิบล้าน ทายกันรัวๆดาราชายร่วมขบวน Forex ทรี ดี จากเช่าพระเงินผ่อนสองปีมีบ้านหลังละห้าสิบล้าน กรณีแชร์ลวงโลก Forex ทรี ดี มีประเด็นให้น่าสนใจต่อเนื่องหลังจากมีข่าวปอนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ ดี เอส ไอ เชื่อว่ามีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับทีมอภิรักษ์โกธิผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ที่เข้าไปนอนในคุกก่อนหน้านี้แล้วโดย ดี เอส ไอ เผยเข้ายึดทรัพย์สิน ซุปเปอร์คาร์แอสตันมาตินมูลค่า ยี่สิบ ล้านบาทที่บ้านพักในจังหวัดราชบุรีเมื่อปี สองห้าหกสาม และ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาในฐานความผิดฟอกเงิน หลังจากออกหมายเรียกครั้งที่สองก็ปรากฏว่าเมื่อวาน ห้า ตุลาปราบปราบปกลสุวรรณบางดารานักแสดงรุ่นใหญ่ได้แสดงตัวเข้าพบพนักงานสอบสวน ฟังว่าพนักงานสอบสวนใช้เวลา สอบนานกว่า สอง ชั่วโมงต่อมาปราบปกลจึงออกมากล่าวกับสื่อว่าขอบคุณ ดี เอส ไอ ที่ให้โอกาสเข้าพบในวันนี้ตัวเองมาทำหน้าที่พลเมืองดีที่ควรกระทำหลังทราบว่า ดี เอส ไอ ได้แจ้งข้อกล่าวหาจึงมารับทราบข้อกล่าวหาเบื้องต้นได้ให้การปฏิเสธสำหรับรายละเอียดอื่นๆเมื่อความจริงได้รับการพิสูจน์ทุกคนจะทราบเอง ทว่าในมุมมองของร้อยตำรวจเอกวิษณุฉิมตระกูลผอ.กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบมองว่ากรณีของปราบปกล จากการสืบสวนพบว่ามีความเกี่ยวพันในเรื่องทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจึงเชิญมารับทราบข้อกล่าวหาฐานฟอกเงินและเจ้าตัวก็มาตามนัดพร้อมให้การปฏิเสธโดย ดี เอส ไอ ได้ให้ส่งเอกสารชี้แจงอีกครั้งภายใน สิบห้า วันและจะประสานไปยังปปงเพื่อดำเนินการเฉลี่ยทรัพย์สินให้แก่ผู้เสียหายก่อนตรวจสอบเพิ่มว่ายังมีบุคคลอื่นที่อาจยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินต่างๆที่ได้จากการกระทำผิดหรือไม่ นี่ก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่านักแสดงรุ่นใหญ่จะพิสูจน์ตัวเองอย่างไร จากการที่ดาราปอที่เอี่ยวแชร์ลวงโลกแล้ววันเดียวกันนี้ยังมีประเด็นที่ทำให้ บรรดาโลกโซเชียลทั้งหลายต้องเค้นสมองกันหนักเพื่อทายปริศนาใครเอ่ยใครกันเมื่อรณรงค์แก้วเพชรทนายฟาร์มชื่อดังโพสต์ข้อความถึงดาราคนหนึ่งเมื่อปี สองห้าห้าเก้า ขนาดเช่าพระเครื่องราคา สามหมื่น บาทยังต้องขอผ่อน แต่หลังจากเข้า เข้าร่วมขบวนการ Forex ทรี ดี ฐานะกับพลิก ชั่วพริบตาแฟนเพจรณรงค์แก้วเพชรระบุว่าจากดารา ที่ปีห้าเก้า ขอซื้อพระเครื่อง สามหมื่น ขอผ่อน สาม เดือนหลัง Forex ทรี ดี เปิดรวงเปิดหลอกลวงเหยื่อ กลายเป็นซื้อบ้านหลังละ ห้าสิบ ล้านได้ใน สอง ปีต่อมาเวลาคนถามว่าเอาเงินมาจากไหนก็บอกรวยอยู่แล้วเซียนพระนนท์ดูแล้ว เขาขำไส้แตก พันที่โพสต์นี้ของทนายดังแพร่ออกไปก็ปรากฏ ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความเห็นและสันนิษฐานว่าดาราคนนี้เป็นใครบ้างก็บอกว่ารู้เลยบ้างก็ว่าไม่รอดแน่บ้างก็ว่าอย่าว่าแต่เช่าพระขอผ่อนงานแต่งก็ยังขอผ่อนด้วย ขณะที่บางคนสงสัยว่าพระที่ดาราคนนี้ขอเช่าจากเซียนเมืองนนท์ นั้นคือพระอะไรถึงราคาสูงกว่า สามหมื่น บาทซึ่งต่อมานายรณรงค์เข้ามาตอบในคอมเมนต์ว่าลูกอมหลวงปู่ทินงานนี้บอกใบ้กันขนาดนี้ดาราผู้นี้ต้องน่าจะเดากันได้ไม่ยากนะจ๊ะก็ต้องบอกก่อนว่านะครับว่า มีประเด็นนะครับเรื่องของ Forex สาม ดี แล้วก็มีข้อมูลออกมาเรื่อยๆก็ล่าสุดก็มีดาราคนนี้นะครับก็แต่ละคนลองคิดว่าคนนี้เป็นใครครับคนนี้เป็นใครก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับจากข้อมูลที่ได้มาว่าดาราคนนี้เป็นใครแล้วมีความอัปเดตมีความคืบหน้าของคดี Forex ทรี ดี เมื่อไหร่ผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังครับ